สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ หลังจากเสร็จจากงานเราก็ต้องมาทำกับข้าวที่เราชอบ และเมนูที่อยากจะกินนั่นก็คือ แกงพริกกระดูกหมูอ่อนใส่ใบรา หรือใบยี่หร่า หรือที่บ้านผมเรียกว่ากะเพราควายนะครับ เมนูนี้ทำไม่ยาก รสชาติเข้มข้นได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นเราไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับ กับแกงพริกกระดูกหมูอ่อนใส่ใบราไปทำไปด้วยกันนะครับ วัตถุดิบเมนูแกงพริกกระดูกหมูอ่อนใส่ใบลา ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ เริ่มต้นที่หมูนะครับ วันนี้ผมใช้กระดูกหมูอ่อนส่วนใบพายนะครับ1กิโล แล้วก็ใช้ส่วนของคั่วตับด้วยครับ1กิโล ถ้าเป็นเมนูแกงใต้นะครับ ผมจะใช้พริกแกงของคุณแม่ชีเพกนะครับ เมนูนี้ใช้คั่วพริกสดครับ พริกแกงคั่วพริกสดเหมาะกับการทำแกงพริกคั่วกลิ้ง และแกงไตปลาครับ และก็กะปิจากคุณแม่ชีเพกเช่นเดียวกันนะครับ และส่วนนี้ก็คือใบราใบยี่หร่าหรือว่าที่บ้านผมเรียกว่ากะเพราควายนะครับ ปลูกกันไว้บ้างนะ ตัวนี้กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะครับสัก10ใบนะครับ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดด้วยลูกโดดนะครับ เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับ1ถ้วย ทีนี้เราไปทำเมนูแกงพริกกระดูกหมูอ่อนด้วยกันครับไปทีนี้ก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ลงกระดูกหมู แล้วก็คั่วตับได้เลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาช้อนฟองด้วยกันครับ เมื่อเราช้อนฟองออกหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็เบาไฟลงนะครับ แล้วลงกะปิได้เลยนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการเคี่ยวกระดูกหมูนะ นี่เลยครับ นี่ประมาณ1ช้อนโต๊ะลงไปก่อนเลย เคี่ยวกระดูกหมูกับกะปินะครับ ให้กระดูกหมูของเรานุ่มก่อนนะ ปิดฝาเคี่ยวกระดูกหมูของเราให้นุ่มก่อนนะครับ พอเราเคี่ยวหมูไปสักพักนะครับ ทีนี้มาดูกันแชวง นี่โหคุณกลิ่นหอมกะปิมากๆ นี่คุณ เอาละได้ที่แล้วครับผม ก่อนอื่นก็ต้องชิมความเค็มจากกะปิก่อนนะครับ ชิมความเค็มนะครับ มีนิดหน่อยแล้วมีความเค็มนิดหน่อยแล้วครับ โอเค นวลๆทีนี้ก็ลงพริกแกงได้เลยนะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับพริกแกงคั่วพริกสดของคุณแม่จี้เพกนะครับ เหมาะมากกับทำแกงพริกคั่วกลิ้งแกงไตปลา วันนี้ผมทำเยอะนะครับ ประมาณ2กิโลนี่ผมจะใช้เยอะหน่อยนะ ลงไป ความเผ็ดจากพริกแกงปรับตอนนี้นะครับ แล้วก็ยีพริกแกงของเราให้ละลายด้วยนะครับ เอาละพริกแกงของเราละลายแล้วครับ ทีนี้เรามาชิมความเผ็ดจากพริกแกงกันครับ จะได้ปรุงถูก ความเผ็ดอ่อนไปนิดนึง ถ้าความเผ็ดอ่อนไปนิดนึงนะครับ ทีนี้ก็เติมได้นะครับ ปรับความเผ็ดจากตรงนี้นะครับตรงนี้ คนให้เครื่องแกงละลาย <laughs> ขณะที่ทำนี้ฝนก็ตกด้วย <laughs> ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง <laughs> เอาละพริกแกงของเราละลายแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องชิมพริกแกงก่อนนะครับ ปรับรสชาติความเผ็ดตอนนี้นะครับ หล่องเล เป๊ะแล้วความเข้มข้นได้แล้วนะครับทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการปรุงรสนะครับปรุงรสง่ายๆครับกระชับรสชาติ1ช้อนชาด้วยผงปรุงรสใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะครับตามด้วยความหวานจากน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะฮะผมใช้1ช้อนเลยนะเพราะวันนี้ทำเยอะนะครับตามด้วยความเค็มจากน้ำปลาอีกสักนิดนึงนะครับ2ช้อน ครับเป็นไงปรุงรสง่ายปะเมนูนี้ทำง่ายมากเลยรสชาติหรอยแรงแกงใต้ เมื่อน้ำตาลของเราละลายแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องซิมเบิ่งสักหน่อยหลังแล ชิมจนอิ่มวันนี้ ว้าวความเข้มข้นของพริกแกงได้แล้วนะครับความเค็มก็ได้แล้วความหวานพอแค่นั้นครับไม่ต้องหวานมากนะครับเมื่อทุกอย่างลงตัวก็ลงได้เลยครับนี้ลูกโดดนิดหน่อยใบมะกรูด จบท้ายก็ลงพระเอกได้เลยครับใบราใบยี่หร่าหรือว่ากะเพราควายบ้านผม ปลูกกันไว้บ้างนะให้กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์มากจริงๆครับโอเคเรียบร้อยปะจัดจานกันดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับกับแกงพริกกระดูกหมูอ่อนใส่ใบยี่หร่าหรือว่าใบลาของทางใต้เป็นเมนูที่ทำไม่ยากรสชาติเข้มข้นแบบอาหารใต้ปะกินข้าวด้วยกันดีกว่า เสร็จแล้วครับกับเมนูแกงใต้นะครับวันนี้เป็นแกงพริกกระดูกหมูอ่อนนะครับรสชาตินี่เข้มข้นถึงใจ
เสร็จแล้วครับปลาเกลือทอดหอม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 เลยครับ
<laughs> วันนี้ใช้ปลาอะไร
ปลาหลดครับ
ใช้ปลาโหลดใช่ไหม
ครับ
นานๆจะเจอสักทีน่ะแล้วของคุณแม่นะจ๊ะ
ของคุณแม่นี่ปลา
<laughs>
ทับทิมนึ่ง
ผมรู้ว่าแม่กินอาหารรสจัดไม่ได้แล้วก็เลยทำปลานึ่งให้นะครับมาครับกินข้าวด้วยกันครับ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
หนูเอ้ยกินข้าวกับแม่นะลูก
ครับ
มายังอ้าวมองยัง
ใครบ้างนะใครบ้างนะ
ใครมั่งนะเนี่ยหลายคนนะจำชื่อไม่ได้แล้ว
ใช้คำว่าทุกๆคนดีกว่า
จริงๆด้วย
ครับ
ทุกๆคนเลยนะลูกนะ
ครับ
แม่จำชื่อไม่ได้แล้ว
ปลานึ่งปลาทับทิมของโปรดแม่ ดีเลยวุฒิชัยตาอยากให้ลองโหชิ้นมันเต็มปากเต็มคำเลยคุณ ลองแล้วเป็นไงบ้าง
หรอยแรงแกงใต้ครับ
สู้ไหวปะ
สู้ไหวเลยครับไม่เผ็ดเลยครับ
เฮ้ยพักหลังกินอาหารรสจัดขึ้นนะเนี่ย หอมเครื่องแกงมากจะถือว่ารสชาติเนี่ยไม่เผ็ดเกินเด็กๆกินได้ใช่ไหมวุฒิ
ครับ
แต่เสียดายคุณแม่ทานไม่ได้
แม่ขอบ๊ายบายแล้ว
<laughs> บางทีนะครับแม่ผมอ่ะเขากินอาหารเผ็ดๆแบบเนี้ยไม่ได้แล้วแต่คุณแม่ไม่เคยห่วงลูกหลานเลยเนาะ
ไม่หวงไม่หวง
ครับ
ใครชอบยังไงก็ทำกินอย่างนั้น
แล้วปลานึ่งเป็นไงบ้างจ๊ะนุ่มไหม
อร่อย
<laughs> ชื่นใจจัง
นมดี
แต่เนี้ยครับคุณแม่ทานได้ เมนูอาหารใต้อร่อยอร่อยแบบนี้ผมไม่อยากให้คุณพลาดจริงๆนะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับ อืมกลมปอกกลมคอมวุฒลองแล้วเป็นไงบ้าง
นุ่มมากเลยครับ
อืมตาเคี่ยวไปก่อนเคี่ยวกระดูกหมูเนี่ยให้นุ่มก่อนแล้วก็ใส่พริกแกงทำง่ายอร่อยเข้มข้นเสียดายจังเลยผม <laughs> แม่ทำไม่ได้แล้ว
กินไม่ได้แล้ว
อันนี้อย่างวุฒ
ขอบคุณครับ
ปลาโหลดบ้านผมเนี่ยโลนึงราคาหลายตังค์นะ โล300เนี่ย <laughs> ผมอยากให้เขาเพาะพันธุ์ได้จริงๆเลยปลาโหลดเนี่ย
มันมีใครเพาะ
ครับ
ได้แล้วปลาหลดเนี่ยปลาอยู่ในดินนะ
ครับ
เมื่อก่อนแม่เนี่ยไปสุ่มปลาแล้วก็วิดปลากันเบ็ดพอให้แห้งดีแล้วก็มือโกยโกยดินน่ะมันอยู่
ท่านวิทย์
มันมุดในดิน
ครับ
ในขี้เลนน่ะ
ครับ
ตัวใหญ่ใหญ่ไม่อย่างนี้แล้วไม่ตัวเล็กๆนี้นะ
ถ้าหากว่าใครเพาะพันธุ์หรือว่าเพาะเลี้ยงได้เนี่ยผมว่ารวยเลยนะถ้าตามธรรมชาติก็เริ่มหายากแล้วด้วย
อืม
คุณ มันมีความหอมของใบยี่หร่าแกงพริกวันนี้นะครับผมใช้เนื้อหมู2ชนิดนะก็เป็นส่วนคั่วตับนะครับแล้วก็กระดูกอ่อนใบพายคั่วตับที่เขาไปตุ๋นนะคุณสามารถแกงแบบนี้อร่อยนะจิ๊ ตกลงหนูไหวใช่ไหม
อร่อยครับ
ไม่เผ็ดมากใช่ปะ
ครับไม่เผ็ดมาก
ฝึกไว้ฝึกไว้และอีกอย่างนะครับแม่จ๋าวันนั้นผมไปอุดหนุนน้ำพริกของแม่เฉลามาอร่อย
อืม
อาวุธไหมเดี๋ยวหนูจัดเลยนะ
อืม
คุณแม่อย่าอิจฉานะ <laughs> กากหมูเขากรอบจริง คุณกรอบไหม
กรอบครับไม่ใช่กรอบธรรมดาด้วยครับ
กรอบไง
โคตรกรอบ
<laughs> ส่วนปลานึ่งผ่านไหมเจ้าวันนี้
เปรี้ยวหวานพอเหมาะ
ครับผมส่วนแกงพริกนี่นะครับอาหารปักใต้แบบนี้นะครับถ้าหากคุณชอบพริกแกงของคุณแม่จี้เพกเนี่ยเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรให้เลยเป็นสินค้าดีๆจากภูเก็ตนะ เอาละ <laughs> วันนี้ผมเลยถามแม่ไม่ได้เลยว่ารสชาติผ่านไหมเนี่ย
ดูก็รู้แล้ว
แต่หอมเนาะหอมตั้งแต่ทำแล้วเนาะ
ดูก็รู้แล้วว่าอร่อยอ่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ก็คือน้ำตาลดอกมะพร้าวคุณแม่จี้เพกเนี่ยก็มีจำหน่ายด้วยนะสั่งโกหนุ่มได้เลยนะครับเพจคุณแม่จี้เพกหรือไม่ก็ไปสั่งทางช่องเขาอ่ะคุณภาพดีมากที่แม่เปิดดูแล้วบอกโอ้ทำไมหอมจัง
หอมหอม
แล้วเนื้อจะสีนวลๆขาวๆครับ
เนื้อ ขาวๆเนื้อก็น่ากิน
ใช่ ยอดเยี่ยมเลยอ่ะอย่าลืมนะคุณสำหรับคนที่ชอบนะครับสั่งซื้อได้
ทำขนมยังอร่อยเลยนะ
ครับ
น้ำตาลหอม
ความหอมผ่านความหวานจะกลมกล่อมนวลๆ
หอมหอม
<laughs> ความหอมนี่ชนะเลิศเลย
เอ๊ะทนไม่ได้เลยแกะเลยแกะดมดู
<laughs>
<laughs> น่าหอม
หอมมากหอมมากแกงวันนี้ถือให้ผ่านไหม
ผ่านครับ
แต่ว่าเหงื่อเต็มหน้าเลยเนี่ยพอแสดงว่าต้องมีความเผ็ดแล้วใช่ไหม
ครับ
อร่อยไหมล่ะหนูเอ้ย
<laughs> ตอนนี้ทางวัดเปิดเพลงแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราจบคลิปไปแค่นี้ก่อนเนาะ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
เพลงเครื่องไฟมันดังแล้วนะแม่ก็ไอ้ก่อนนะลูกนะ
<laughs> เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เดี๋ยว เดี๋ยวมันเข้าไปในกล้อง
<laughs> ครับ
แม่ก็ขอกินนิดหน่อยนะ